โบรีวิวมาแล้วค่ะวันนี้ค่ะจะพามาแกะกล่องรีวิวเตารีดของทางแบรนด์ Electrolux วันนี้จะพาไปรู้จักค่ะกับเตารีดตัวช่วยคู่ใจค่ะในการรีดผ้าทั้งแรง รีดลื่นค่ะและใช้งานง่าย ที่มาพร้อมค่ะกับดีไซน์ที่ทันสมัยค่ะ จะตอบโจทย์การรีดผ้าของคุณค่ะ ได้แค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ ภายในกล่องนะคะก็จะมีตัวแก้วตวงค่ะ เวลาเราเทน้ำนะคะ ลงในตัวเตารีดค่ะ จะได้ง่ายสะดวกค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าน้ำหนักค่ะเบามือมากช่วยลดความเมื่อยล้าค่ะ ระหว่างการรีดผ้าได้ ดีไซน์สวยมากค่ะ แล้วก็ทันสมัยมากๆเลย มาพร้อมกำลังไฟนะคะ 2,400 วัตต์ค่ะ ให้ความร้อนเร็วพร้อมใช้งานภายใน 30 วินาที ปกตินะคะการรีดผ้าค่ะ เขาจะมีพลังไอน้ำออกมาต่อเนื่อง 40 กรัมต่อนาที แต่รุ่นนี้นะคะเขาจะมีตัวพลังไอน้ำพิเศษค่ะ เวลาที่เรากดบูสต์พลังไอน้ำจะเพิ่มนะคะพ่นแรงถึง 160 กรัมต่อนาทีเลย ที่สำคัญนะคะ หน้าเตาเคลือบเซรามิกค่ะ รีดลื่นนะคะ ไม่ติดผ้า และทนทานต่อการขีดข่วนด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะแท็งก์น้ำ 330 มิลลิลิตรเลยค่ะ ใช้งานต่อเนื่องได้โดยไม่ต้องเติมน้ำบ่อยๆด้วย มีความพิเศษเข้าไปอีกค่ะ มี 4 โปรแกรมในการรีดผ้า และปรับไอน้ำได้ถึง 3 ระดับตามที่ต้องการ มีระบบป้องกันน้ำหยดด้วยนะคะ และสายไฟค่ะยาว 1.95 เมตร หมุนได้ 180 องศาเพิ่มความสะดวกในการใช้งานสุดๆ Electrolux รุ่นนี้นะคะ เป็นเตารีดค่ะไอน้ำที่มีคุณสมบัติครบครัน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหาเตารีดที่ใช้งานง่ายมีประสิทธิภาพ และราคาย่อมเยา หากท่านใดนะคะที่กำลังมองหาเตารีดที่ช่วยให้การรีดผ้าเป็นเรื่องง่าย และรวดเร็ว และรุ่นนี้นะคะ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจไม่พลาดการรีวิวดีๆ แบบนี้อีกนะคะ หรือสนใจสินค้าก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ และพบกันใหม่สวัสดีค่ะ